ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรการให้บริการนะคะเจ้าบ,บ้านที่ดีนะคะตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องหัวใจของการให้บริการหรือคําว่าเซอร์วิสไมล์นะคะเซอร์วิสย่อมาจากคําว่าอะไรบ้างนะคะเซอร์วิสไมล์เอตัวแรกย่อมาจากคําว่ายิ้มแย้มนะคะการเป็นเจ้าบ,บ้านที่ดีเนี่ยเราต้องยิ้มแย้มให้กับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่งคนไทยหรือว่าคนโคราชน,นยจะทําได้ไม่ยากนะคะตัวที่2ก็คือเราต้องมีความกระตือรือร้นในการให้บริการหรือภาษาอังกฤษใช้คําว่า e n t h u s i a s t นะคะ ตัวที่3ที่เราต้องมีนะคะก็คือเรื่องของความรวดเร็วในการให้บริการให้บริการอย่างมีคุณภาพครบถ้วนและรวดเร็วนะคะ ตัวที่ 4, สําคัญมากก็คือการสร้างคุณค่าหรือคําว่า value นะคะเราจะสร้างคุณค่าให้กับนักท่องเที่ยวให้มีความประทับใจในบริการของเรานะคะตัวต่อมาค่ะเรื่องของ impression หรือการสร้างความประทับใจนะคะความประทับใจเริ่มต้นถือว่าเป็นสิ่งที่สําคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความประทับใจให้เกิดกับลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวให้ได้นะคะ C นะคะย่อมาจากคําว่า courtesy นะคะหรือว่าเราต้องมีความสุภาพอ่อนโยนในการพูดกับลูกค้า ะคะะนสุดท้ายค่ะเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะคะก็คือเราต้องมีความอดทนอดกลั้นนะคะเราต้องมี Endurance ค่ะเพราะฉะนั้นจำง่ายๆนะคะ Service m i n d เข้าไปในหัวใจนะคะยิ้มแย้มกระตือรือรน้นมีความรวดเร็วในการให้บริการสร้างคุณค่าสร้างความประทับใจมีความสุภาพอ่อนโยนแล้วก็มีความอดทนค่ะ สำหรับหัวข้อของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะในเรื่องแรกที่เราจะต้องเน้นกันก็คือเรื่องการสร้างความประทับใจแรกหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า first impression นะคะทำอย่างไรเราถึงจะสร้างความประทับใจแรกให้ลูกค้าได้เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเราไม่สามารถ สร้างความประทับใจแรกได้เนี่ยลูกค้าก็จะไม่รู้สึกประทับใจเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทําก็คือเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของแมนเนอร์นะคะกิริยามรารยาทการย,ยิ้มแย้มการสบตาลูกค้าหรือแม้กระทั่งการจําชื่อลูกค้าได้เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆนะคะเพราะว่าถ้าเราจําชื่อลูกค้าได้ในครั้งแรกลูกค้าจะเกิดความประทับใจว่าเราใส่ใจสำหรับลูกค้านะคะแล้วก็เรื่องของการ กล่าวคำทักทายให้คำแนะนำที่สะดวกเหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นการสร้างความประทับใจแรกเนี่ยเหมือนกับการเป็นคู่รักนะคะเราก็จะต้องทำให้เขาเกิดความประทับใจเราให้ได้ให้เขากลับมาใช้บริการแล้วก็บอกต่อนะคะหรือว่า Word o f m o u t มาสทางการตลาดอีกครั้งค่ะ สำหรับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะนอกจากเราจะมีเซอร์วิสมามีหัวใจกันให้บริการแล้วเราสร้างความประทับใจแรกได้เขาหลงรักเราแล้วเรายังต้องดูแลความปลอดภัยของเขานะคะในการที่จะอยู่บ้านเราแล้วก็มีความสุขกลับไปบอกต่อนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สําคัญที่เจ้าบ้านที่ดีต้องทราบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะคะอย่างเช่นกระเป๋าสตางค์หรืออะไรต่างๆเราก็ควรต้องบอกเขาให้เก็บให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในที่พักหรือว่า การเดินทางท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าอาจจะมีการขโมยหรือจารกรรมเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวได้นะคะอันที่2นะคะเราก็ต้องบอกเรื่องของเขาเรียกว่าการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่การเดินทางหรือการใช้ยานพาหนะต่างๆนะคะปัจจุบันนะคะเรายังพบกับปัญหาเรื่องของโควิด -19 นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สําคัญมากนะคะเราก็จะต้องมีการให้คําแนะนําที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่หน้ากาก อนามัยในบริเวณที่เขาให้ใส่นะคะหรือว่าการไม่ดื่มน้ําร่วมกับคนอื่นนะคะการไม่ดื่มน้ําจากก๊อกน้ําก็สําคัญนะคะเพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาสามารถดื่มน้ําจากก๊อกน้ําได้นะคะเพราะฉะนั้นการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยเราต้องให้คําแนะนําเขาให้เหมาะสมเรื่องของอาหารนะคะถ้านักท่องเที่ยว มาแล้วท้องเสียเนี่ยก็จะทําให้เกิดความไม่ประทับใจนะคะเราก็ต้องแนะนําว่าการทานอาหารปรุงสุกใหม่นี่ก็เป็นเรื่องที่สําคัญนะคะเรื่องของการล้างมือนะคะโควิด1 i d 1 9เนี่ยการล้างมือช่วยป้องกันได้เยอะทีเดียวนะคะ สิ่งที่สําคัญอีกประการหนึ่งนะคะนะักท่องเที่ยวอาจจะอยากท่องเที่ยวในยามวิกาลนะคะเราก็ควรแนะนําสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะหรือว่าเวลาในการท่องเที่ยวยามวิกาลที่เหมาะสมนะคะถ้าทุกท่านปฏิบัติได้ดังนี้นะคะก็คือมีเรื่องของเซอร์วิสไม d นะคะหัวใจกันให้บริการสร้างความประทับใจแรกพบได้และดูแลนะักท่องเที่ยวตลอดทั้งการเดินทางได้นะคะเชื่อว่าเราจะเป็นเจ้าบ้านที่ดีได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเพราะว่าตอนนี้โควิดของ เราเนี่ยก็เป็นไมซิตี้นะคะเราก็จะต้องมีการรับนะักท่องเที่ยวอีกมากแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมอีกนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้นะคะอยากจะให้ทุกท่านนะคะอาจจะฟังไม่ทนันหรือว่าอยากจะเข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ goodhost.com นะคะยินดีที่ให้ทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปก่อนนะในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยการช่วยเหลือก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สําคัญนะคะอันดับแรกถ้าเราพบนักศึกษาหรือประชาชนนักท่องเที่ยวประสบ,ะสบอุบัติเหตุหรือต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเราสามารถที่จะแจ้งไปที่หน่วยงานโดยตรงซึ่งจะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลือในส่วนนี้อยู่ก็คือลำดับที่1คือเราแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายที่หมายเลข191แล้วก็1 1 9 0นะคะส่วนลำดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินก็ให้แจ้งไปที่ 1669ส่วนในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาต่างๆก็ให้แจ้งไปที่สายด่วนตำรวจท่องเที่ยวที่หมายเลข1 1 5 5ค่ะเออในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านก็จะเป็นการดีมากถ้าทุกคนนักเรียนนักศึกษาประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยการที่เราเป็นเจ้าบ้านของเมืองโคราชนะคะจะเป็นการดีมากถ้าพวกเราทุกคนมีเบอร์ฉุกเฉินสําหรับช่วยนักท่องเที่ยวถ้าต้องการดูหมายเลขฉุกเฉินเพิ่มเติมตรงเข้าไป ไปที่เว็บไซต์ c o l l a g o o d h o s t c o m